อาจจะไม่จำเป็นต้องไประแวงมาก ถ้าอะไรมันจะเป็นของเรามันก็เป็นวันยันค่ำ อะไรที่มันจะไม่ใช่ ต่อให้คว้ามานอนกอดได้เดี๋ยวมันก็ดิ้นหลุดมือไปอยู่ดี นะเพิ่งจะคุยกับลูกศิษย์เมื่อสักครู่นี้อยู่คนหนึ่งนะเขามาบอกพระอาจารย์ครับ แฟนผมอ่ะมันจ้องแต่จะคุยกับคนอื่นตลอดเลย นะก็เลยบอกว่าอย่าเสียเวลาไประแวงกับ คนของโยมเลย คือคนถ้ามันจ้องจะคุยกันนะมันมีช่องให้คุยกันเยอะแยะไปเนี่ยเหมือนกับตารางเก้าอี้นั้น นะคนถ้ามันจ้องจะคุยกันเนี่ยมันมีช่องทางให้คุยกันเยอะแยะไป จะเป็นโรคประสาทเอานะโยม นะเห็นโยมอาตมาเห็นโยมมานานแล้วเหมือนกันว่าโยมรู้สึกหน้าตาเศร้าหมองเหลือเกินไม่สบายเลยพักนี้ดูเครียดตลอด คือคนนะถ้ามันจะคุยกันนะกับใครก็ตามทีที่จะไปมีกิ๊กมีอะไรก็ตามทีมันมีช่องทางคุยกันเยอะแยะไป นี่เอาเวลามาทำงานเหมือนที่หลวงตาทำอย่างนี้ดีกว่า แต่ผมก็ทำงานครับพระอาจารย์แต่ทำงานแล้วมันไม่มีความสุขกับงานที่ทำมาใจมันระแวงตลอดเวลา